ได้
<laughs> เอาชนะได้แน่
ฮะเฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะ
ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรองั้นเราจะแสดงพลังให้ดู
จักรวาล
กระทิงจ้องมอง
กระทิงหมุนตัว
ไม่นะนั่นคือท่าไม้ตายของทีมกระทิง
นี่คือท่าผสมที่ทรงพลังที่สุดในลีกอุกาบาตหลบให้ได้นะจีเจ
ถ้าจะชนะฉันต้องเอาลูกบอลมาให้ได้ฉันต้องทำได้
ห้ามถือบอลเกิน5 วินาทีไม่ใช่เหรอทำไมเขาถือบอลได้นานขนาดนั้น
สมาชิกทั้ง3คนของทีมกระทิงอยู่ในสนามดังนั้นตราบใดที่พวกเขาส่งบอลให้กันพวกเขาสามารถถือบอลได้ถึง16วินาที ซึ่งทำให้สามารถสะสมพลังวิญญาณ เพิ่มความแข็งแกร่งให้ท่าไม้ตายได้
มาเลยฉันจะรับมันให้ได้เลย ย่า
จีจี
จีจี
ไม่นะดร.เอ็มจีจีบาดเจ็บแล้ว
เฮ้ย พลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งมากและตอนนี้จีจีก็บาดเจ็บด้วยหมดหวังแล้วล่ะ
จีจี ยอมแพ้เถอะถอนตัวซะ
อะไรนะ
ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบมันแค่ทำให้เราต้องเลื่อนแผนออกไปเรายังมีโอกาสอีกมาก ขานายบาดเจ็บนะยอมแพ้เถอะ
จีจีโค้ชนายพูดถูกอย่าฝืนตัวเองเลยนายเจ็บอยู่นะ
ฉันจะไม่มีวัน ยอมแพ้เด็ดขาด
รู้เรื่องนายมาเยอะ เวลาเตรียมท่าไม้ตายของนายเท่ากับเวลาป้องกันของพวกเรา
จีจีอย่าดื้อสิ
ไม่
ฉันบอกแล้วไงว่าพวกเราวางแผนมาอย่างดีและมีวิธีรับมือนาย
เราจะไม่เอามือให้เพียงเพราะพวกนายบาดเจ็บหรอกนะ
ข้อมูลของพวกนายไม่ครบ พยัคฆ์สายฟ้าสีทอง
เร็วมากเลย
ป้องกันสิ
Double Shield
เป็นไปไม่ได้
ทีมพยัคฆ์น้อยได้แต้มทีมพยัคฆ์น้อยชนะ
เฮ้ยทำอะไรของนายเนี่ย
ไม่ใช่ความฝันนี่เป็นเรื่องจริงจีจีพลิกเกมได้
ใช่แล้วถึงแผนเราจะพลาดก็เถอะ
พวกนายเงียบเลย
เป็นไปได้ยังไง
ที่จริงแล้วเวลาที่ฉันใช้เตรียมตัวที่สั้นที่สุดไม่ใช่4 วิแต่คือ 3.5 วิ
นั่นเป็นไปไม่ได้มันไม่ตรงกับข้อมูลที่เราได้
ข้อมูลของพวกนายถูกต้องแต่มันไม่ใช่ข้อมูลล่าสุด และที่พวกนายพูดถูกก็คือโอกาสมีไว้สำหรับคนที่เตรียมพร้อมแต่ฉันเตรียมพร้อมมากกว่า
จีจีนายสุดยอดมาก
จีจีนายเจ๋งจริงๆ
เก่งมากๆเลยเจ้าหนู
โอ้ว้าวเฮ้ย
จากนี้ไปพวกเราเป็นทีมมืออาชีพแล้ว เพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ฉันจะเลี้ยงมื้อใหญ่เอง
มื้อใหญ่เหรอ อาหารนักกีฬาอีกแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย
นี่เบอร์เกอร์ทองคำกับพิซซ่าไงโอเคไหม
อาหารอร่อยเพียบเลย
ได้เข้ารอบลีกมืออาชีพงั้น <laughs> น่าสนใจ ลีกมืออาชีพคือสนามของฉัน มีทีมที่แข็งแกร่งมากมาย ที่กำลังรอพวกนายอยู่
ท่านครับ ได้เวลาไปแล้ว
ด้วยความพยายามและการต่อสู้ที่ไม่ย่อท้อของจีจีและเพื่อนร่วมทีม พวกเขาได้รับสิทธิ์เข้าร่วมลีกดาวเคราะห์และกลายเป็นผู้เล่นมืออาชีพ แต่ดูเหมือนทีมพยัคฆ์น้อยจะถูกจับตามองโดยกลุ่มพีนัท ซึ่งในอนาคตจะมีอุปสรรคและปัญหาอีกมากมายรอพวกเขาอยู่
ซูเปอร์โลลิปอปใช้ประกายแวววาวเชิดฉายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์โลลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอโดนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน ยามเมื่อ Super Lollipop ร่างลาเพื่อเรายังอยู่เคียงข้างกายให้ฉันมุ่งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งมอบพลังเกินคิดฝันไกล ยามเมื่อ Super Lollipop ร่างลาก็ยังเหลือพลังแห่งรักเข้ามาทำให้ฉันนั้นมั่นใจพอบินไปให้ถึงความฝัน Super Lollipop แสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหายามเธอต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง Super Lollipop ด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อม Super Lollipop แสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง Super Lollipop ด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน
MCN Global MV Group.
โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จี